สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ หายไปหลายวันนะ ไม่ได้ไต่แรงเลย ออกไปวิ่งมานิดหน่อยครับ กับติดเมะเรื่องแชงกิล่า อยากให้เพื่อนๆได้ไปดูนะ แชงกิล่า สนุกมาก เข้าเรื่องกันดีกว่าครับ ไปดู Dota กัน วันที่สามเนี่ยผมชนะรวดสามตาสบายๆ ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษนะครับ จะไปพิเศษก็วันที่ห้านี่แหละ วันที่สี่เนี่ยเจอปัญหาตรงที่ role คิวหมดนะ ทำให้ผมเนี่ยต้องไปเล่นห้า role จนได้ offlaner มา ปกติผมจะเล่นเป็น Winter Wyvern offlane นะ แต่รู้สึกว่าอยากได้คอนเทนต์เลยไปลองเป็น Sand King ซะหน่อย แม่งไม่น่าเลยเว้ย เอส เค offlaner แตกเลยครับไอสัตว์เฮียเล่นไม่เป็น ผมไปเป็นปีศาจในเกมของคนอื่นอ่ะเออ last hit ก็เฮียสัสๆเลย แต่ก็จบวันได้ตามเป้านะ ชนะสองแพ้หนึ่ง ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่วันที่ห้านี่แหละครับ มันมีสองเกมที่บันเทิงสัสๆเลยฮะ เอาตั้งแต่เกมแรกก่อนเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีนะ ทีมผมกำลังได้เปรียบแล้วก็เป็นฝั่งบุกอยู่นะ แล้วจู่ๆ Enchant ก็หลุดไปครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ Enchant มันหลุดตอนกำลังจะเอา tier สองหรอกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรากลับไป reset ได้อยู่แล้ว ประเด็นคือมันไปไม่กลับหลับไม่ตื่นเว้ย ไม่เข้ามาอีกเลยครับ ทำให้ทีมผมเนี่ยต้องสู้กับอีกฝั่งแบบสี่ต่อห้า ไปดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ช็อตนี้นะครับ อีกฝั่งอ่ะมันชาร์จมาแล้วทีมผมก็เห็นกันแล้วนะ เราก็เลยคุยกันตอน pause ว่างั้นเดี๋ยวถอยเลยก็ได้ ถ้าช่วยได้ก็ได้ ถ้าช่วยไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมสตันคู่นะครับ หลบก่อน เราไม่หลบไง โอเคตายอยู่ดี เรียบร้อยครับเป็นชั้น นี่น่าจะกลับมาแล้ว ถ้าเราสามารถฆ่าดอเรนเจอร์ได้ตั้งแต่แรกๆนะ ผมคิดว่าน่าจะยังมีหวังอยู่ โอเคสวย ได้หมดนะ โหเฮ้ย เสียดายว่ะ ใครเล่น Enchant ไม่หยุดเหรอ ฆ่าดอนเจอร์ตายก่อนครับขั้นแรก ฮู้ triple kill ได้อยู่นะ Dark Seer ตายตัวเดียว ต้องเอา tower ได้นะช็อตนี้สเปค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  สวย เยโรชันโรชัน เอาโรชันให้ได้ครับแล้วโอกาสชนะเยอะมากมากๆเลย ช็อตเมื่อกี้เป็นช็อตสำคัญนะครับหลังจากได้หมูล็อกแล้วเนี่ยทีมก็ตกลงกันครับว่าจะเอาโรชานเลยและเดี๋ยวเราพวกเราเนี่ยก็จะออแล้วก็ end game เลยก่อนที่ดอเรนเจอร์มันจะเก่งกว่านี้นะแล้วก็อีกฝั่งมันมีห้าคนด้วยถ้าปล่อยให้หนักไปกว่านี้เนี่ยอาจจะลำบากในท้ายเกมได้ รอดิมคอยก็ได้ยี่สิบวิ สวยสเปคลงสวยเพื่อน tower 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 Get back get back get back เค เค buy back เค เค buy back ชิลชิลชิล อย่างน้อยเอา tower ได้ครับ โอเคประมาณนี้สวยเลย โอ้ย สวยครับ บี เค บี อีกพันเก้านะ มาถึงจุดนี้ทีมผมก็ชนะไปแล้วนะครับ เกือบแพ้ไปนะดีว่าตัวอีกฝั่งอ่ะมันเก่งช้าครับทีมผมมาเก่งไวกว่าและมีของกันมาตั้งแต่แรกใช้ฝีมือช่วยๆกันเล่นครับจังหวะที่พวกเราเอาโรชานได้เนี่ยก็รีบหัวหน้าอีกฝั่งจบเกมไปเลยสเปกเตอร์เล่นดีมากครับตอนนี้เขาโฟกัสที่ดอเรนเจอร์ตลอดนะจะเห็นว่าเวลา fight เกิดขึ้นเนี่ยสเปกเตอร์ลงดอเรนเจอร์ครับทำให้ดอเรนเจอร์มันจ่าย damage ไม่ได้พอ fight หลังถัดไปเนี่ยปักก็ไปโฟกัสที่ดอเรนเจอร์อีกครับทำให้ดอเรนเจอร์ยังไม่ได้เล่นเลยพอดอเรนเจอร์ตายเนี่ยอีกฝั่งไม่มีตัวจ่าย damage ครับอีกความดีความชอบหนึ่งต้องยกให้การออก item ของดักเซียนะครับดักเซียออก Guardian Greaves มาออกเป็นไฟมาทำให้ทีมผมเนี่ยมีเลือดมีของป้องกันเนี่ยไว้เล่นตลอดครับดัน tier สามเอา tower แล้วก็ไล่ไถ barracks ได้เรื่อยๆจนจบเกมได้เลย ไม่รู้อะตีบ้านไหนสัตว์ที่กูอยากชนะ <laughs> กูไม่อยากแพ้ใครทำอะไรก็ทำไปครับ ตีแต่บ้าน ตีแต่บ้าน <laughs> ส่งปีศาจมาก็หยุดไม่อยู่อะดิฮะ สี่ต่อห้าไป ส่วนเกมที่สองนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับแพ้ไปเพราะอีกฝั่งมันเก่งกว่าก็แค่นั้นเลย แต่เกมสามนี่แหละครับทีเด็ด เริ่มเกมมาเนี่ยเนโคก็ขอเปลี่ยนเลนกับเลนบนนะบอกว่าเจอแน็กเนี่ยยังไงเลนล่างเนี่ยระเบิดแน่ครับและอีกอย่างเนี่ยผมก็เป็น Nyx ครับ Nyx บวกเนโคเจอกับแน็กเนี่ย แตกไอ้เหี้ยยังไงก็ไม่มีทางรอดอ่ะคุณนึกออกว่าซึ่งจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจหรอกนะแต่ว่าเนโคมันก็พูดถูกของมันนะ ปั๊กก็บอกว่านี่มึงดีวายจริงไหมเนี่ยเกมไม่ทันเริ่มเลยมึงยังไม่พยายามจะทำอะไรเลยบลาบลาบลานะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มมี <laughs> การชกเกิดขึ้นเล็กน้อยแล้วครับ เราก็ประคองเลนมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ซึ่งก็มีจังหวะหนึ่งที่แน็กมันใกล้ตายนะเราก็ไม่ได้พยายามจะฆ่ามันนะครับแต่ว่าพยายามเลี้ยงเลือดให้มันเลือดน้อยไว้ครับถ้ามันตายไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดมาแล้วเลือดเต็มแล้วมาตบหน้าเราได้อีกเหมือนตอนแรกๆอะนะ แล้วก็ในช่วงเลนช่วงนี้เนี่ยผมก็ stun ไม่โดนบ่อยนะแล้วก็เนโคก็มีช็อตหนึ่งที่เขาเข้าไป tank tower ตอนที่แน็กเลือดน้อยนะทำให้แน็กเนี่ยมันสวนกลับมาได้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเลนล่างมันตายเนี่ยปักก็จะชกมาตลอดนะครับก็จะด่ามาตลอด แล้วก็ช็อตที่เนโคมันไป tank tower ในป้อมเนี่ยผมก็เริ่มจะแบบเริ่มจะหงุดหงิดเนโคมันละ ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากช็อตนี้ครับ ปักมาช่วย gank นะแต่อีกฝั่งมันมาซ้อนเยอะ sniper ก็มาด้วยครับแล้วก็ที่ส่งผลมากๆคือ Ravage ของ Tidehunter นะเนโคแม่งก็ด่าว่าไอ้เชี่ยปักแม่งมาทำไมเนี่ยมาแจกล่างอีก useless ชิบหายอะไรเงี้ย ที่ผมก็แย่มาตลอดครับจนอีกฝั่งนะมันเข้ามาบุกบ้านละแล้วก็ตีบ้าน ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันควรจะจบตรงนี้ เอ ไอ ก็บอกแล้วครับว่าทีมผมเนี่ยโอกาสแพ้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับแต่อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เกิดขึ้นเว้ย มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ สู้ต่อนะไอ้สัตว์ สู้ต่อนะอย่างเงี้ย กูสู้ต่อนะ เก็บเจมเลยทั้งนั้นน่ะ เอาเจมก่อนเอาเจมก่อนเดี๋ยวมาแก้บอลตรงนี้ก่อน ทุ่ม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  อ้าวโยนอย่างนี้สู้ต่อนะ save buy ไว้ดีกว่า หลังจากที่ทุกคนด่ามาตลอดเนี่ย ตอนนี้แม่งก็ยังด่ากันครับ แต่ว่า แม่งอยากชนะกันจัดๆแล้วตอนเนี้ยกำลังมันมาแล้วกำลังใจมันมาแล้ว ถึงจะด่ากันแต่ก็พยายามสื่อสารเพื่อจะให้ชนะให้ได้ครับ จุดเริ่มต้นของความมันได้เริ่มขึ้นแล้ว โยนอย่างนี้สู้นะ โยนอย่างนี้สู้นะ ต้องฆ่าคนให้ได้ตลอดเรื่อยๆเลยตัวผมตอนนี้ ต้องหาคนให้ได้ ซึ่งหน้าที่ของผมตอนนี้เนี่ยต้องหาคนฆ่าให้ได้ตลอดครับ อย่างน้อยตัดไปสักคนหนึ่งอีกฝั่งมันจะได้ดันบ้านไม่ได้ครับ จะยื้อเวลาให้ทีมเรามีเวลาฟาร์มเวลาเก็บ item ได้เยอะขึ้น แต่ว่าอีกฝั่งเนี่ยมันไม่ได้แยกกันแล้วครับ เพราะว่ามันอยากจะปิดเกมนี้ให้ได้ มันมา stick กันครับ ทำให้ทีมผมเนี่ยต้องเข้าไปสู้กับอีกฝั่งตอน tier สองนะ ทีมผมตอนนี้ก็เก็บ buyback กันทุกคนนะ แล้วแผนของเราก็คือว่า เราจะใช้พลัง buyback ครับ เอามาอัดหน้าอีกฝั่ง ไม่ยอมให้อีกฝั่งเนี่ยชนะเราได้ บายวะ ไม่รู้ว่าบายมาก่อนหรอ บ้านก็จะแตกไอ้สัตว์ ซึ่งช็อตถัดไปเนี่ยผมกับไลออนเนี่ยอยากจะฆ่าสไนกันนะ แต่ว่าไปพลาดกัน ผมก็เลยกะว่าจะเก็บเทชชี่ไปอย่างน้อยสักตัวนึงจะได้ฝั่งจะได้ดันไม่ได้นะ กลายว่าในกับอันไดอิงเนี่ยอยู่ด้วยทำให้ผมเนี่ยตายแล้วก็ไม่มี buyback นะเพิ่ง buyback มาแล้วก็เวลาเกิดเนี่ยนานมาก ไม่น่าเลย หาเรื่องตาย จากนั้นก็เกิดช็อตมึนขึ้นนะครับไลออนเนี่ยหนีมาได้แล้วแต่ว่านีโครเนี่ยมันเดินขึ้นไปหาอีกฝั่งแบบเฉยเลย แต่ว่าราเวทเนี่ยถูกใช้ไปแล้วทำให้ปักกับมอฟฟิงเนี่ยอยากเล่นครับอยากจะลองเข้าไปเล่นดู ก็จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ว่าทีมผมเนี่ยก็ยังไม่แพ้ครับเพราะว่าแผนแมลงสาบยังอยู่ครับยังมี buyback กันอยู่ ทำให้อีกฝั่งเนี่ยต้องถอยกลับไปครับ ช็อตแรกเนี่ยผมฝากแผลไว้ให้อันดาเฉยๆนะเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยค่อยกลับมาฆ่าซ้ำครับ ด้วยความที่เรามี vision อยู่ในป่าอีกฝั่งนะและอีกฝั่งไม่รู้ตัวผมก็ไม่ได้วิ่งกลับนะตอนเหยียบระเบิดเทชชี่หรือว่าอีกฝั่งมันพยายามไล่ผมเนี่ยผมเดินในจุดที่อีกฝั่งมันน่าจะไม่มี sentry อยู่ครับทำให้เปิดโอกาสให้ผมเนี่ยกลับวนกลับมาฆ่าอันไดได้นะ ไอ้เหี้ยนี้ก็ตายแบบตายเลอะเทอะตายพร่ำเพรื่อไอ้สัตว์ แต่ก็ถือว่ายังดีนะครับที่ม็อบแล้วก็บัคแล้วก็ผมเนี่ยไปเก็บอีกฝั่งนั้นมาได้เพิ่ม แล้วก็เก็บตัวสำคัญอย่างแหนกได้นะ
Got the sniper. Be out.
Get back first, get back first. They have Ravage. ไฟนี้เป็นไฟที่สำคัญมาก เพราะว่าเป็นไฟที่ทำให้ Tidehunter buyback กลับมาได้นะ ทำให้ครั้งหน้าเนี่ยถ้าเราจับ Tidehunter ได้อีกเนี่ย มีโอกาสที่จะปิดเกมได้สูงมาก แต่แล้วความสนุกก็เกิดขึ้นครับ ทีมผมเนี่ยไม่ต้องไปไล่ฆ่าไทยด้วยซ้ำอ่ะ มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นเว้ย แม่งตายกับ Tormentor
No buyback, no buyback. What the fuck? Buyback, what the fuck?
มิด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 
You're ready, huh?
Take him.
Give him, give him. Stun, stun.
Nah, cannot give him. It's one. Nice. Get back, get back, get back.
I'm not gonna die. I'm not.
I can buy back. Nice. Nice, no ravage, no tight.
Go.
Kill him, kill him. Okay, first time you're doing good. We win this, right? Huh? No, we not. Coming, coming, coming. Nice, G G. Fuck yeah.
Too good, guys. Too good.
Come back, come back.
Too good.
Control, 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 control.
Go for throne, guys. Off cap, off cap, I go toilet.
Dive, dive, dive.
In the fucking
แล้วแม่งชนะเฉยเลยเว้ย ต้องบอกว่าม็อบแบกมากครับตานี้ ส่วนผมปักเนโคแล้วก็อะไรไลออนอ่ะ แม่งด่าอย่างเดียวอะชกกันทั้งเกมอ่ะ <laughs> ชนะมาได้เฉยเลยครับ ก็ดูไว้นะ อย่ายอมแพ้นะ ถ้าอีกฝั่งมันโยนเราก็รีบคว้าโอกาสนั้นไว้ครับ พยายามให้เต็มที่ที่สุดอะ
I refresher Q two uh.
Commend me, guys.